โจทย์ปัญหาเศษส่วน
ทบทวนการคูณเศษส่วน ตัวอย่างที่ 1 เศษ4ส่วน8คูณ เศษ2ส่วน5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม การคูณเศษส่วนนั้น เราสามารถนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนได้เลยค่ะ นั่นก็คือ4คูณ2และ8คูณ5มาหาคำตอบกันค่ะ4คูณ2เท่ากับ8และ8คูณ5เท่ากับ40 เด็กๆลองสังเกตนะคะ เศษ8ส่วน40ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน โดยหาตัวมาหารทั้ง8และ40ให้ได้ลงตัว และตัวที่นำมาหารต้องเป็นตัวเลขที่เหมือนกันด้วยนะคะ นั่นก็คือ 8 นำ8ไปหารทั้ง8และ40จะได้8หาร8เท่ากับ1และ40หาร8เท่ากับ5เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายของผลคูณ4ส่วน8กับ2ส่วน5ก็คือ1ส่วน5ค่ะ เรามาดูวิธีทำตัวอย่างที่1ในแบบที่2กันนะคะ การคูณเศษส่วนนั้นให้เรานำตัวเศษคูณตัวเศษ และตัวส่วนคูณตัวส่วนเหมือนเดิมนะคะ แต่วิธีนี้เราจะยังไม่คูณนะคะ แต่เราจะหาตัวเศษกับตัวส่วนที่สามารถหารกันได้ ซึ่งก็คือเลข2กับ8โดยการหาร2วิธีนี้เราจะไม่เขียนว่าหาร2แต่เราจะใช้การตัดหรือเรียกว่าการตัดทอนแทนแบบนี้ค่ะ แล้วนำผลหารที่ได้เขียนไว้ข้างๆ คือ2หาร2เท่ากับ1ใส่เลข1ไว้ข้างเลข2นะคะ และ8หาร2เท่ากับ4ใส่เลข4ไว้ข้างๆเลข8ค่ะ วิธีการตัดทอนนี้ที่จริงแล้วก็คือการหารนั่นเองค่ะ การใช้การหารหรือการตัดทอนใช้ได้เฉพาะคู่ที่เป็นตัวเศษกับตัวส่วนเท่านั้นนะคะ ข้อห้ามเลยนะคะ ห้ามนำตัวเศษกับตัวเศษมาตัดทอนกันค่ะ และก็ห้ามนำตัวส่วนกับตัวส่วนตัดทอนกันเองด้วยนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ตัวเศษเหลือ4คูณ1และตัวส่วนเหลือ4คูณ5แสดงว่ายังมีตัวเศษและตัวส่วนที่สามารถหารกันได้ คือเลข4กับเลข4โดยใช้การท่องสูตรคูณแม่4หารนะคะ จะได้ว่า 4 หาร 4 เท่ากับ 1 และ 4 หาร 4 เท่ากับ 1 ดังนั้น ตัวเศษที่เหลือคือ 1 คูณ 1 เท่ากับ 1 และตัวส่วนที่เหลือคือ 1 คูณ 5 เท่ากับ 5 แสดงว่าคำตอบของเศษ4ส่วน8คูณกับเศษ2ส่วน5เท่ากับเศษ1ส่วน5 เด็กๆจะเห็นได้ว่าจะใช้วิธีการแบบที่ 1 หรือแบบที่ 2 ก็จะได้คำตอบสุดท้ายเท่ากันคือเศษ1ส่วน5 แต่แบบที่ 2 นั้นจะได้คำตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 เศษ3ส่วน4คูณ 1,200 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม โดยปกติแล้วเราจะนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน แต่เอ๊ะเลข 1,200 คือตัวเศษหรือตัวส่วนกันนะ เลข 1,200 นั้น ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนจะได้เป็นเศษ 1,200 ส่วน 1 เพราะ 1,200 หาร 1 ยังมีค่าเป็น 1,200 เหมือนเดิมค่ะ พร้อมหาคำตอบแล้ว ใช้วิธีการตัดทอนนะคะ คู่ของตัวเศษและตัวส่วนที่สามารถหารได้คือ เลข 1,200 กับ 4 โดยใช้สูตรคูณแม่ 4 ในการหาร จะได้ 4 หาร 4 เท่ากับ 1 และ 1,200 หาร 4 ให้นำ 4 ไปหาร 12 ก่อน ได้ 3 และ 0 หารด้วย 4 ได้ 0 สุดท้าย 0 หารด้วย 4 ได้ 0 ดังนั้นตัวเศษจะเหลือ 3 คูณ 300 และตัวส่วนจะเหลือ 1 คูณ 1 มาหาผลคูณกันค่ะ 3 คูณ 300 เท่ากับ 900 และ 1 คูณ 1 เท่ากับ 1 แต่ว่าส่วนที่เป็นเลข 1 ไม่นิยมเขียนนะคะ เราจึงตอบเป็นจำนวนเต็มคือ 900 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 900 ตัวอย่างที่ 1 จ๋ามีปู 200 ตัว ขายไป 150 ตัว และตายไปเศษ1ส่วน5ของปูทั้งหมด จ๋าจะเหลือปูกี่ตัว ขั้นตอนการวาดรูป วาดกล่องแทนจำนวนปู 200 ตัว จากนั้นขายไป 150 ตัว ให้เราตัดกล่องและเขียนเลข 150 ตัวลงไปนะคะ และตายไปเศษ1ส่วน5ของปูทั้งหมด ตัดกล่องอีกครั้งและใส่เลขเศษ1ส่วน5ของปูทั้งหมดลงไป และโจทย์ถามว่าจ๋าจะเหลือปูกี่ตัว ให้ใส่ส่วนที่เหลือเป็นช่องสี่เหลี่ยมตัว เด็กๆสังเกตไหมคะ เลข 200 เลข 150 รวมทั้งช่องสี่เหลี่ยม มีหน่วยเป็นตัวทั้งหมดเลย เหลือแค่เศษ1ส่วน5มีหน่วยเป็นของปูทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนหน่วยของเศษ1ส่วน5ให้เป็นตัว โดยการเปลี่ยนจากคำว่าของเป็นการคูณ และเปลี่ยนจากปูทั้งหมดเป็นตัวเลขคือ 200 ตัว ขั้นตอนการเขียนประโยคสัญลักษณ์ นำ200 ไปลบกับตัวเลขฝั่งตรงข้าม แต่ฝั่งตรงข้ามมีตัวเลขหลายจำนวน จึงให้เปิดวงเล็บแล้วนำ150 บวก กลุ่มของเศษ1ส่วน5คูณ200 วงเล็บปิดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ขั้นตอนการคำนวณ เราต้องคำนวณหาคำตอบในวงเล็บก่อน ซึ่งจะมีทั้งวงเล็บเล็กและวงเล็บใหญ่ ให้ทำในวงเล็บเล็กก่อน ในวงเล็บเล็กคือเศษ1ส่วน5คูณ200 ซึ่ง 200 เมื่อทำเป็นเศษส่วนจะได้เศษ200ส่วน1 จากนั้นคูณเศษส่วนโดยใช้วิธีการตัดทอน คู่เศษส่วนที่สามารถหารได้คือ 5 กับ 200 โดยใช้สูตรคูณแม่ 5 จะได้ 5 หาร 5 เท่ากับ 1 และ 200 หาร 5 นำ 5 ไปหาร 20 ก่อนได้ 4 สุดท้ายนำ 5 ไปหาร 0 ได้ 0 จากนั้นนำตัวเศษคูณกัน คือ 1 คูณ 40 เท่ากับ 40 และตัวส่วนคูณกันคือ 1 คูณ 1 เท่ากับ 1 แต่เศษ 40 ส่วน 1 มีค่าเท่ากับ 40 ดังนั้นในวงเล็บมีค่าเป็น 40 ค่ะ แสดงว่าตอนนี้จะเหลือ 200 ลบกับกลุ่มของ 150 บวก 40 จากนั้นหาคำตอบในวงเล็บ นั่นก็คือ 150 บวก 40 เท่ากับ 190 และสุดท้ายนำ200 ลบ 190 เท่ากับ 10 แสดงว่าจ๋าจะเหลือปูทั้งหมด 10 ตัว
เด็กๆ คะ เมื่อดูตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆ ลองฝึกทำลงในแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ
ทำในหนังสือแมทโซนหน้า 33 ข้อ 3.2 และหน้า 35 ข้อ 3.5 ถ้านักเรียนคนใดไม่ได้มารับหนังสือเรียนวิชาแมทโซน ให้ทำลงในใบงานนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้คือ ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด และสมุดกราฟที่ใช้ตั้งแต่ป.4 ถ้าหายให้ใช้เล่มใหม่ได้นะคะ